และพระบุตรและพระจิตอาเมน
อาเมน
ขอให้ความรักและสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลาย และสถิตกับท่านด้วย พี่น้อง ทุกคนที่มาชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ เรามาด้วยน้ำใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อจะได้ขอบคุณพระองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงประทานพระพรอนุดมแก่มนุษยชาติ และเป็นพิเศษที่พระองค์ประทานพระพรแห่งความเชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี สำหรับพี่น้องคริสตชนชาวคำเกิ้ม โดยที่พระองค์ได้ทรงสิทธิ์ของพระองค์ให้มาประกาศข่าวดีแห่งความรอด และประทานความเชื่อให้กับชาวเรา ผู้ที่ได้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าจะได้รับความรอดพ้น ขอขอบพระคุณพระองค์ ที่ให้พี่น้องชาวคำเกิ้ม ได้ขอบพระคุณพระองค์ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์มาหลายปี ซึ่งเป็นสถานที่บ่งบอกถึงความรัก และพระเมตตาของพระองค์ ที่ได้ประทานความเชื่อให้แก่ชาวเราทุกคน ชาวเราทุกคนจึงร่วมใจกันขอบพระคุณพระองค์เป็นพิเศษในโอกาสนี้
สดุดีที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดบทเพลงขอบพระคุณพระเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์สุดจิตใจ เพราะพระองค์ทรงฟังเสียงที่ข้าพเจ้าเปล่งออกมา ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์เบื้องหน้าบรรดาทูตสวรรค์ ข้าพเจ้าจะกราบลงเบื้องหน้าพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ข้าพเจ้าจะขอบพระคุณพระนามของพระองค์ เพราะความรักมั่นคงและความสัตย์จริงของพระองค์ พระองค์ทรงยกย่องพระนามและพระสัญญาเหนือสิ่งใด พระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าในวันที่ข้าพเจ้าเรียกหาพระองค์ พระองค์ทรงเพิ่มพลังในใจของข้าพเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์บรรดากษัตริย์บนแผ่นดินจงสรรเสริญพระองค์เมื่อได้ยินพระวาจาของพระองค์ บรรดากษัตริย์จะร้องเพลงสรรเสริญพระมันคาของพระยาเวห์เพราะพระสิริรุ่งโรจน์ของพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่ แม้พระยาเวห์จะทรงสูงส่งแต่พระองค์ก็ยังทอดพระเนตรผู้ต่ำต้อยทรงทราบว่าผู้ใดจองหองแม้อยู่ห่างไกล แม้ข้าพเจ้าจะเดินในความทุกข์ยากพระองค์ก็ทรงรักษาชีวิตของข้าพเจ้าไว้ทรงยื่นพระหัตถ์ลงโทษความโกรธของศัตรูของข้าพเจ้าพระหัตถ์ขวาของพระองค์ช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น พระยาเวห์จะทรงบันดาลให้กิจการที่ทรงกระทำเพื่อข้าพเจ้าสำเร็จ ข้าแต่พระยาเวห์ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ ขอพระองค์อย่าได้ทรงทอดทิ้งกิจการที่ทรงเริ่มกระทำนั้นเลย
ขอพระเจ้าสถิตกับท่าน เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารในเรื่องบุญจร
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
ชีวิตอยู่ในพระองค์และชีวิตเป็นแสงสว่างสำหรับมนุษย์ แสงสว่างส่องในความมืด และความมืดกลืนแสงสว่างนั้นไม่ได้ แสงสว่างแท้จริงซึ่งส่องสว่างแก่มนุษย์ทุกคนกำลังจะมาสู่โลก พระวจนะคือองค์พระเยซูเจ้าประทับอยู่ในโลกและโลกถูกสร้างโดยพระองค์แต่โลกไม่รู้จักพระองค์พระองค์เสด็จมาสู่บ้านเมืองของพระองค์แต่ประชากรของพระองค์ไม่ยอมรับพระองค์ พระวจนะทรงรับธรรมชาติมนุษย์และเสด็จมาประทับอยู่ท่ามกลางเรา เราได้เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์เป็นพระสิริรุ่งโรจน์ที่ทรงรับมาจากพระบิดา ในฐานะที่พระบุตรเพียงพระองค์เดียวเปี่ยมด้วยพระหรรษทานและความจริง นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ขอพระ ตามพิธีกรรม มีอ่านพระคัมภีร์ และมีการเทศอธิบายพระคัมภีร์ พ่อจึงขอใช้เวลานี้ ได้อธิบายนิดหน่อย และพระบุตรและพระจิตอาเมน
อาเมน
ขอให้ความรักและสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลาย และสถิตกับท่านด้วย พี่น้อง ทุกคนที่มาชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ เรามาด้วยน้ำใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อจะได้ขอบคุณพระองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงประทานพระพรอันอุดมแก่มนุษยชาติ และเป็นพิเศษที่พระองค์ประทานพระพรแห่งความเชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี สำหรับพี่น้องคริสตชนชาวคำเกิ้ม โดยที่พระองค์ได้ทรงสิทธิ์ของพระองค์ให้มาประกาศข่าวดีแห่งความรอด และประทานความเชื่อให้กับชาวเรา เพื่อจะได้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าจะได้รับความรอดพ้น ขอขอบพระคุณพระองค์ ที่ให้พี่น้องชาวคำเกิ้ม ได้ขอบพระคุณพระองค์ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์มาหลายปี ซึ่งเป็นสถานที่บ่งบอกถึงความรัก และพระเมตตาของพระองค์ ที่ได้ประทานความเชื่อให้แก่ชาวเราทุกคน ชาวเราทุกคนจึงร่วมใจกันขอบพระคุณพระองค์เป็นพิเศษในโอกาสนี้
สดุดีที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดบทเพลงขอบพระคุณพระเจ้าข้าแต่พระยาเวห์ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์สุดจิตใจเพราะพระองค์ทรงฟังเสียงที่ข้าพเจ้าเปล่งออกมาข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์เบื้องหน้าบรรดาทูตสวรรค์ ข้าพเจ้าจะกราบลงเบื้องหน้าพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ข้าพเจ้าจะขอบพระคุณพระนามของพระองค์เพราะความรักมั่นคงและความสัตย์จริงของพระองค์พระองค์ทรงยกย่องพระนามและพระสัญญาเหนือสิ่งใด พระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าในวันที่ข้าพเจ้าเรียกหาพระองค์พระองค์ทรงเพิ่มพลังในใจของข้าพเจ้าข้าแต่พระยาเวห์บรรดากษัตริย์บนแผ่นดินจงสรรเสริญพระองค์เมื่อได้ยินพระวาจาของพระองค์ บรรดากษัตริย์จะร้องเพลงสรรเสริญพระมันคาของพระยาเวห์เพราะพระสิริรุ่งโรจน์ของพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่ แม้พระยาเวห์จะทรงสูงส่งแต่พระองค์ก็ยังทอดพระเนตรผู้ต่ำต้อยทรงทราบว่าผู้ใดจองหองแม้อยู่ห่างไกล แม้ข้าพเจ้าจะเดินในความทุกข์ยากพระองค์ก็ทรงรักษาชีวิตของข้าพเจ้าไว้ทรงยื่นพระหัตถ์ลงโทษความโกรธของศัตรูของข้าพเจ้าพระหัตถ์ขวาของพระองค์ช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น พระยาเวห์จะทรงบันดาลให้กิจการที่ทรงกระทำเพื่อข้าพเจ้าสำเร็จ ข้าแต่พระยาเวห์ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจขอพระองค์อย่าได้ทรงทอดทิ้งกิจการที่ทรงเริ่มกระทำนั้นเลย
ขอพระเจ้าสถิตกับท่าน ใช้ฟังโบราณจากพระวรสารในเรื่องบุญจร
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
ชีวิตอยู่ในพระองค์และชีวิตเป็นแสงสว่างสำหรับมนุษย์ แสงสว่างส่องในความมืดและความมืดกลืนแสงสว่างนั้นไม่ได้ แสงสว่างแท้จริงซึ่งส่องสว่างแก่มนุษย์ทุกคนกำลังจะมาสู่โลก พระวจนะคือองค์พระเยซูเจ้าประทับอยู่ในโลกและโลกถูกสร้างโดยพระองค์แต่โลกไม่รู้จักพระองค์พระองค์เสด็จมาสู่บ้านเมืองของพระองค์แต่ประชากรของพระองค์ไม่ยอมรับพระองค์ พระวจนะทรงรับธรรมชาติมนุษย์และเสด็จมาประทับอยู่ท่ามกลางเรา เราได้เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์เป็นพระสิริรุ่งโรจน์ที่ทรงรับมาจากพระบิดา ในฐานะที่พระบุตรเพียงพระองค์เดียวเปี่ยมด้วยพระหรรษทานและความจริง นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ขอพระคริสต์ ตามพิธีกรรม มีอ่านพระคัมภีร์ และมีการเทศอธิบายพระคัมภีร์ พ่อจึงขอใช้เวลานี้ ได้อธิบายนิดหน่อย เพราะมันโยง
กราบเรียนพระสังฆราชหลุยจำเนียรสันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสมชายวิทย์ดำรง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและคณะ คณาจารย์ ชาวบ้านคำเกิ้มและแขกผู้มีเกียรติ ที่ เคารพทุกท่านนะครับ มหาวิทยาลัยนครพนม ตระหนักถึงหน้าที่ ที่ นอกจากจัดการเรียนการสอน แล้วเราก็มีหน้าที่ที่จะบริการวิชาการแก่สังคม โครงการ ที่ เรา ร่วมทำกับชาวบ้านคำเกิ้ม ในวันนี้เป็น โครงการหนึ่งที่มหาวิทยาลัย พยายามให้บุคลากรของเราคืออาจารย์ นักศึกษาได้ออกมาทำกิจกรรม ร่วมกับชุมชน ตามที่ชุมชนต้องการอยากจะทำนะครับ ท่าน ได้ยินได้ฟังความสำคัญของ โบสถ์คำเกิ้ม มาแล้วนะครับว่านี่คือ โบสถ์ที่มีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี ที่เป็น โบสถ์อาจจะพูดได้ว่าเป็นโบสถ์หลังแรกของ แคทอลิกคริสตศาสนิกชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ดังนั้นมหาวิทยาลัย ก็ เห็นความสำคัญของ สถานที่แห่งนี้แล้วก็ได้นำเสนอโครงการที่เราจะต้องการ สนับสนุนชาวบ้านคำเกิ้มนะครับ กิจกรรมโครงการกินไก่งวงและการแสดงดนตรีการกุศล เพื่อสมทบทุน บูรณะโบสถ์คริสต์บ้านคำเกิ้มหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีที่ถูกจัดขึ้นในวันนี้ เป็นโครงการที่ เป็นความร่วมมือของมหาวิทยาลัยนครพนม ชุมชนบ้านคำเกิ้มและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครพนม วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อเผยแพร่ องค์ความรู้เรื่องภูมิปัญญาและศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้กับสาธารณชน เพื่อหารายได้ เป็นกองทุนบูรณะโบสถ์คริสต์บ้านคำเกิ้มที่เป็นมรดก ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชุมชนแห่งนี้ กิจกรรมตามโครงการประกอบด้วยสองส่วนคือส่วนแรกเป็น นิทรรศการเผยแพร่ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของโบสถ์คริสต์แห่งนี้ และวัฒนธรรมชาวคริสต์บ้านคำเกิ้ม ส่วนที่สองเป็นการแสดงดนตรีการกุศล ซึ่งได้รับความร่วมมือและสนับสนุน เป็นอย่างดีจากศิลปินรับเชิญสองท่าน คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์คมสันวงศ์วรรณ อาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งท่านเป็นคนอีสานโดยกำเนิดนะครับเป็นคนขอนแก่น แล้วก็คุณนิ้วก้อยกันนิกา ซึ่งเป็นศิษย์มหาวิทยาลัยนครพนม และปัจจุบันเป็นศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ มาทำมาเปิดมินิคอนเสิร์ตในงานคืนนี้ด้วยนะครับ คณะทำงานขอขอบพระคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมชายวิทย์ดำรงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นผู้แทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาเปิดงานในวันนี้นะครับ กิจกรรม นี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้ โบสถ์คริสต์อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีแห่งนี้ และถือได้ว่าเป็นชุมชนคริสต์แห่งแรกในภาคอีสานตอนบน ได้เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้ร่วมกันรักษา โบราณวัตถุ ที่มี ความสำคัญทางประวัติศาสตร์เอาไว้ ให้ลูกหลานได้ ได้ดูได้รำลึกถึงในโอกาสต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้กรุณา
เรียนพระสังฆราชหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัคร สังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง ท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม พร้อมด้วยคณาจารย์ทุกท่าน ท่านหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงาน ท่านผู้บริหารปกครองท้องที่ท้องถิ่น ท่านในอำเภอเมืองนครพนม ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ครับวันนี้ ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพอาจ ซึ่ง วันนี้ท่านมีภารกิจหลายประการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็เป็นงานที่ท่าน ได้จัดกิจกรรม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมยามแลง นะครับโดยมีทางสำนักงานสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพใหญ่เป็นกิจกรรมที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเป็นคนดำริขึ้นมาเองนะครับเพราะงั้นท่านก็เลยจำเป็นว่าจะต้องไปร่วมกิจกรรมในณที่นั้น แต่ท่านก็ได้มอบหมายให้ผมนะครับซึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ดูแลในเรื่องของเกี่ยวกับการด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับได้มาเป็นประธานและก็พบปะพี่น้องในวันนี้นะครับ ครับในเรื่องของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ถือได้ว่า งานกินไก่งวงและแสดงดนตรีการกุศลเพื่อสมทบทุนบูรณะโบสถ์คริสต์บ้านคำเกิ้ม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี ก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาในบริเวณหมู่บ้านนี้หลายครั้งแล้วนะครับก็ได้ผ่านไปผ่านมาหลายครั้งก็ได้เห็นโบสถ์แห่งนี้อยู่ ก็ได้มีการสอบถามจากหลายๆท่านผู้รู้ว่าเออโบสถ์นี้เป็นยังไงประวัติความเป็นมาอย่างไง ก็ได้ทราบว่ามีความเป็นมาที่เก่าแก่นะครับ ปีที่แล้วได้ไปเป็นประธานงานแห่ดาวฉลองคริสต์มาสที่ที่หนองแสงนะครับก็ เห็นในส่วนตรงนั้นวันนี้ได้มาเห็น ที่โบสถ์บ้านคำเกิ้มก็เห็นว่ามีความ มีเอกลักษณ์แล้วก็มีอายุ ยืนยาวยาวนานมามากนะครับก็ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวม ในทางด้านคริสตศาสนาคริสตศาสนา ของชาวบ้านคำเกิ้มของเรานะครับเพราะงั้นในการจัดงานในวันนี้ ซึ่งก็จะมีการระดมทุนเพื่อที่จะบูรณะซ่อมแซมโบสถ์แห่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวคริสตศาสนาคริสตนิกชนตลอดจนประชาชนชาวคำเกิ้มชาวนครพนมทั่วไป ก็ขอเรียนว่าจังหวัดนครพนมของเรา ก็เป็นจังหวัดที่ ชนชาวไทยทุกเผ่าทุกเชื้อชาติทุกศาสนาก็อยู่ด้วยกันอย่าง มีความสุขความสามัคคีจนกระทั่งจังหวัดนครพนมของเราเนี่ยได้รับการประกาศให้ว่าเป็นจังหวัดที่มีความสุขคนอยู่แล้วมีความสุขมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งการที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็แสดงถึงว่าคนของจังหวัดนครพนมเนี่ย มีจิตใจดี